คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิธีเปลี่ยนรหัสบัตร ATM ผ่านตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ บอกให้ช่วยสอนวิธีเปลี่ยนรหัสบัตร ATM ผ่านตู้ ATM ให้หน่อย พอดีดาได้มีโอกาสไปที่ตู้ ATM นะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีเปลี่ยนรหัสบัตร ATM ผ่านตู้ ATM ของกสิกรไทยค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสบัตร ATM นะคะ ถ้าเรามี ATM ของกสิกรไทยนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนกับตู้ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนรหัสบัตร ATM กันเลยค่ะ เริ่มจากเสียบบัตร ATM ไปที่ตู้ ATM นะคะ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ รอดูตรงหน้าจอนะคะ และก็หน้าจอจะบอกให้กดรหัสผ่านก็มากดรหัสผ่านเดิมนะคะ ที่เราใช้อยู่ตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ โอเค เมื่อกดรหัสเสร็จแล้วนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะคำว่าเปลี่ยนรหัสค่ะ จากนั้นรอสักครู่นะคะ ก็ระบุรหัสผ่านใหม่ลงไปเลยค่ะ กดรหัสผ่านใหม่ของเราตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ ของบางท่านมี 4 ตัว บางท่านอาจจะมี 6 ตัวนะคะ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ เมื่อหน้าจอแจ้งให้ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะ ก็ให้ทำการใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่านของ ATM นะคะ และจากนั้นนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้ถ้าเราไม่ต้องการทำรายการต่อ สามารถกดไม่ต้องการทำรายการต่อค่ะ และถอดบัตร ATM ออกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสบัตร ATM ผ่านตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ